ครูตั๊กถูกใจบอกว่า ต้มยำที่นี่อร่อย แต่ไม่ถูกใจผม ครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ เรามาแถวถนน พรานนก กาญจนาภิเษกพรานนกตัดใหม่กาญจนาภิเษกแล้วเขามีร้านเปิดใหม่นี่ฮะ ชื่อว่าร้าน หัวปลาช่องนนทรีมาเปิดใหม่ทางด้านฝั่งธน
โอ้โหนี่ครับ
เมื่อก่อนเรากินอยู่ตรงแถวแถวฝั่งกรุงเทพเนาะ
โอ้นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
ก็เลยมา ชิมสั่งไปหลายอย่างครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันครับ
ครับ โอ้
โด สวัสดีกันยังสองแม่ลูก
นี่ครับ
สวัสดีครับยังโดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาหารไปแล้วฮะประมาณ4อย่างก็เลยถ่ายบรรยากาศเขาที่จอดรถเยอะดีอ่ะ ถนนอยู่ด้านโน้นเข้ามาที่จอดรถให้ดูบรรยากาศของร้านเขา
นี่ค่ะ
เพิ่งเปิดได้ไม่ถึงเดือนเนาะ ร้าน หิวแล้วสิยิ้มเลยไปสั่ง เดี๋ยวสั่งอส่วนให้โดโด้โดชอบกินไหมอส่วน
พอส
แล้วนึกถึงบรรยากาศโต๊ะจีนฮะเดี๋ยวสั่งออเดอร์แบบโต๊ะจีนไปด้วยเดี๋ยวมาดูกันแล้วเอ้านึกว่าจานจะใหญ่นี่จานใหญ่แล้วเหรอ <laughs> น้องขอนี่อีกถ้วยหนึ่งขอนี่อีกถ้วย นี่ฮะอส่วนหอยนางรมของ หัวปลาช่องนนทรีฮะ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ที่ผมบอกว่าอยากให้บรรยากาศเหมือนโต๊ะจีน เป็นอันนี้เป็นเผือกทอด อันนี้อะไรล่ะเป็นหมูเหรอ แล้วก็ต้มยำกุ้งของที่นี่ฮะ เขาแยกกุ้งมาให้เลยอ่ะให้เห็นเลยว่าให้กุ้งมาเต็มๆเนาะ ทำไงครูตั๊กลวกเหรอไม่ใช้วิธีการลวก ใส่เลยเหรอ ใส่เลยครับ ใส่ไม่ต้องเยอะก็ได้ อ๋อข้างล่างเป็นอะไรอ่ะ กุ้งที่จริงไม่กี่ตัวเอง <laughs> ข้างล่างเป็นอะไรเป็นผักอ๋อ
ครับผม
ก็เอาผักลงไปเลยก็ได้ ตอนไหนๆมัน นี่ฮะ อ่ะให้เพียวโดเลย เหลือผักบุ้ง หอมเนาะ หอมต้มยำ แล้วก็ เพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะครับ หัวปลาช่องนนทรี คุณผมว่ากุ้งใส่ไปเลยก็ได้เดี๋ยวถ่านมันไฟมันมอดแล้วมันจะไม่สุกเนาะ โอเค
โอเค
กลัวถ่านมอดก่อน ผักใส่เลยไหมหรือไงเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย
ทำไม
โดทานเลย
ไม่เลย
โดทานอส่วนไหม
เอาตัว
พ่อตักให้พ่อตักให้ อส่วน พ่อรู้โดเล็งอส่วนแล้ว
อ่ะ สวัสดีครับ
คุณเดี๋ยวถ้าเขาเดินมาขอน้ำจิ้มเขาเพิ่มไอ้น้ำจิ้มนะโดกินคำน้อยๆก็ได้ไม่ต้องรีบ นี่ครับ อส่วนหอยนางรม
โอ้โห
อร่อย น้องขอไอ้นี่ขอไอ้นี่
อืม ไม่นั่นอืม
ของโปรดพี่โดโด
อ๋อ
อร่อยอ่ะหอยสดนุ่มเลย
อืม เหรอ
คุณตั๊กอ่ะ ชิม
คุณสวัสดีครับ
เอาไหม
ทำไม อืม
ชิมสักคำ แล้วก็ที่จริงอันนี้มันของโดโด้ มาแล้ว ไม่ชอบเหรอ
ครับ
ไม่หรอกเดี๋ยวกลัว FC ที่นั่นน่ะ ครูตั๊กไม่ได้กินเลย FC จะสงสารว่าหาว่าพ่อลูกแย่งกิน
หาไหม
คือเราจะรู้กันฮะว่าใครกินอะไรใครไม่กินอะไรเนาะ อันนี้อะไรนะ
อืม
ผักบุ้งกรอบ ผักบุ้งกรอบ ครูตั๊กสั่งเอาไปใกล้ๆครูตั๊ก ยำผักบุ้งกรอบผักบุ้งแล้วก็ มีน้ำยำมา
อืม
อะโดอ่ะยกให้โดโดกินคนเดียวเลยของโดโดชอบ
อืม อืม
เขียนนี่ไม่ใช่โดโด้จะไม่กินหอยนางรมนะ
ตาย
กินหอยด้วยสิครับ
หอยหน่อยได้ดี ซอส ซอส
อ่ะทานเลย เหมือนครูตั๊กหิวนะวันนี้ เมื่อกี้ตอนสั่งเห็นสั่งไปสั่งมาเป็น6-7อย่างเลยต้องเบรกก่อน
ก็ ทานตั้งแต่เที่ยงที่โรงเรียนแล้วก็ไม่ได้ทาน
ไม่ได้ทานอีกใช่ไหม โดทานเลย
ทานอะไร
จะทำเลย
อันนี้เป็น เผือกทอดครับ จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยดีกว่าโอ้ยังกรอบอยู่ หอมกรอบ
ไป นี่
เดี๋ยวพี่เดินมาตังทอน
อยากรู้ว่านี่เป็นอะไร เป็นอะไรอ๋อไอ้นั่นอ่ะ แห่กึนแห่กึน ก็จิ้มอันนี้
เรากินต้มยำลูก
แห่กึน
เอ๊ะ
เวลากิน โต๊ะจีนอ่ะผมจะชอบ ออเดิร์ฟประเภทนี้มากที่สุด แล้วผมจะเอามากินแบบนี้
นี่ ยาก
สูตรการกิน ออเดิร์ฟแบบนี้
เป็นเด็กยาก
ตัวนึงเขามีช้อนอีกไหมคุณไม่มี เอาขอช้อนกลางคัน
อะไร
คนนี้อร่อยมากเลยเป็นเผือก ข้างในเป็นเผือกมีถั่ว มีเห็ดหอมเนาะน่าจะ หอมหอม มาจิ้มด้วยชิคโชว์ครับ
ต้มยำเขาอร่อยมาก ต้มยำอร่อยมากเป็น
อร่อยมากเลยเหรอ
มีรสเค็ม
ผมยังไม่ได้ชิม น้องขอช้อนกลางสัก2 คันเนาะ ตักบอกต้มยำอร่อยมาก จะชิมต้มยำ แต่สีเขาไม่แดงไม่แดงแจ๋เหมือน ที่ไหนเนาะ ซดน้ำก่อน อืม
อร่อยเนาะ
แต่ว่ามัน เปรี้ยวน้อย มัน อร่อยมากเพราะว่ารสชาติครูตั๊กไง
อืม
มัน
มันก็
มีไปทางเค็มมากกว่าทางเปรี้ยว
ไม่ใช่มันไม่เปรี้ยวมาก
ไม่เปรี้ยวมากคุณชอบไง <laughs> แต่ผมไม่ชอบเปรี้ยว
ไม่หวาน หวาน อ่อนหวาน อ่อนหวาน
มีเห็ด ใช้เห็ดฟาง
มีความหวานตึงเปรี้ยว
ได้ช้อนกลางแล้ว กินแบบสูตรนี้ต่อ เวลาไปโต๊ะจีนเจ้าไหน ให้ขิงดองน้อยนี่จะโมโหมาก เพราะว่าเจ้าของโต๊ะจีนคิดว่ามันเป็นของประดับ คนไม่ค่อยทานนะ แต่ผมเนี่ยชอบทาน ไม่อร่อย ชิมผักบุ้ง ไม่ค่อยตรงปกหน่อยนะ ตอนดูในเมนูเขา
อืม
เห็นโรย
ใช่
ไอ้
อืม
เม็ดมะม่วงหิมพานต์เยอะเลยแต่อันนี้ไม่ค่อยมี
เขาดาว
นี่ไงมีเยอะแยะเลยนะ
มันร่วงลงไปข้างล่างใช่ไหม
ขาดฝนไง
ครูตั๊กเป็นประชาสัมพันธ์ของทางร้านให้ด้วย อันนี้น้ำจิ้มของเขา
บางหมด อืม มา ไปได้ที่แบบ เยิน เฮีย
เขาทำกรอบนานดีนะ
แฟน นั้น เออ ข้าวผัด เขาไม่มี นี่
ข้าวสวยนะ
เจอ
<laughs> ไม่สั่งให้โดโด้เพราะเคยสั่งแล้วไม่กินอ่ะใช่ไหมคุณข้าวผัด
มา
ข้าวผัดพี่โดโด้ไม่กิน
เคยสั่งให้พี่โดโด้แล้วพี่โดโด้ไม่ทานไง
เดิน
จำได้ไหมพี่โดโด้
อืม
ทีนี้ก็พอแล้วลูกเยอะแยะ
เยอะแยะแล้ว
ไม่
มื้อเย็นไม่ต้องกินเยอะ
ใช่มันเป็นมื้อเย็นแล้วตอนนี้เรากำลังฝึกโดโด้ โดโด้อ้วนไง FC ว่าโดโด้อ้วน เราก็เลยว่า กินไม่ให้เน้น ข้าวผัดข้าวอะไรนี่ เพราะเมื่อกลางวันก็กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
ผัดผัก อยากจะ เป็น
ผักบุ้ง เดี๋ยวพ่อขอน้ำจิ้มบ๊วยให้เพิ่มนะ
อืม อืม กรอบ นะ
เธอยังไม่ได้ชิมอันนี้นะชิมแล้วจะรู้ว่าอร่อยกรอบ เผือกทอด น้ำจิ้มบ๊วยหมด น้องครับ น้องครับขอน้ำจิ้มบ๊วย2ถ้วย
น้ำจิ้มบ๊วยได้
เป็นไง เผือกทอดหอมด้วยเนาะ
ขายดีไหม ขายดีไหม
ให้ดู
ดีไหม
กินเลย ขายดีไหมแต่ขายดีเลยคนแน่นเลยเห็นไหมพี่โด
ถึง
ข้างในเขามีเป็นเผือกแล้วก็มีถั่วด้วย
อ่านเอ
นี่น้ำจิ้มไก่ก็ได้ กินสไตล์ นี่ครูตั๊กไม่กินใช่ไหมครูตั๊กก็ไม่ชอบโดโด้ก็ไม่ชอบ
ไม่ ไม่
แสดงว่างาน เมนูนี้ผม ไข่เยี่ยวม้าผมกิน
เยอะมาก
โดโด้ไม่กิน
ข้าวผัดมี
อะไรนะ
ข้าวผัด
ฮะ ไม่มีข้าวผัดลูก เขารอข้าวผัดเหรอ
ไม่มีลูกคนนี้เขาไม่ขาย
ไม่ได้สั่งข้าวผัดนะโดโด้ เพราะสั่งไปตอนนั้นโดโด้ไม่กิน คิดโฉ
พอแล้วลูก ดื่มน้ำซะลูก
แต่เมื่อกี้กินอส่วนก็ไปตั้งเยอะ
อ่า
นิทานเล่า
ต้มยำ เหลือกุ้งตัวสุดท้าย ร้อน ครูตั๊กถูกใจบอกว่า ต้มยำที่นี่อร่อย แต่ไม่ถูกใจผมมันเปรี้ยวน้อย ครูตั๊กชอบเปรี้ยวน้อย อร่อย แล้วอิ่มแล้ว เท่าไหร่ครูตั๊ก
มุกสมพงษ์
994 บาท
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสมพงษ์
ไปงั้นเรากลับบ้านกันครับ เรียบร้อยครับอิ่มอร่อยเป็นที่เรียบร้อยเราจะกลับบ้านข้างในก็มีเสียงเพลงฮะ โด ปิดคลิปให้พ่อยัง
คุณพี่เป้าดัง
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไป
ฝากกดไลค์กดอะไรนะให้เราด้วยนะให้เราด้วยนะ
ให้โดโด้พาเที่ยวหน่อยนะคะ
นะครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์แต่ให้เราด้วยได้นะครับเจอกันต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณนะ